เพราะเป้าหมายเราไม่เหมือนกัน แต่ปลายทางของชีวิตเรานั้นเหมือนกันทุกคน ตลอดระยะทางของชีวิต ไม่ว่าเราจะเจอสิ่งใด หัวใจที่หนักแน่นและสติที่มั่นคงนั้นสำคัญเสมอ จะสวยจะงาม จะร่ำรวยแค่ไหน หนทางสุดท้าย เราก็ต้องไปเหมือนกัน ทะเยอทะยานอยากมากไป ตั้งใจมาก ทะนงว่าตัวนั้นสำคัญมาก จนกลายเป็นคนแข็งกร้าว ขาดซึ่งความอ่อนโยน ไม่น่ารัก และลืมไปว่าตัวนั้นก็เป็นปุถุชนเหมือนคนอื่น ดีมากเกินไปก็ถูกเอาเปรียบ ถูกรังแก ไม่ว่าจะด้วยการกระทำ สายตา หรือแม้แต่คำพูด มุ่งมั่นกับเป้าหมายมาก จนลืมปลายทาง มุ่งมั่นกับความสำเร็จ จนลืมความสมดุลของชีวิต หลงระเริงกับวัตถุ จนลืมตัวตน และหลงลืมตัวตน จนลืมคนรอบกาย และอย่าดีมากมายจนโดนทำร้ายรังแก